ประชุมสมัชชาสภาคริสตจักรสากลปฏิรูปสมัยสามัญครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ครับ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติโรงแรม ดี เอ็ม Place เชียงใหม่ สภาคริสตจักรสากลปฏิรูป ร่วมกับสภาคริสตจักรในประเทศไทย จัดการประชุมสมัชชาสภาคริสตจักรสากลปฏิรูปสมัยสามัญครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในหัวข้อภาคเพียรในการเป็นพยานของท่านโดยมีนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนคริสตจักรสมาชิกกว่า หกร้อย คนจากทวีปยุโรป แอฟริกา อเมริกาเหนือ ละตินอเมริกา ตะวันออกกลาง เอเชียแปซิฟิก เดินทางมาร่วมประชุมครับ
เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ในการส่งเสริมจิตวิญญาณและฟื้นฟูสันติสุขในสังคม เสริมสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจากหลากหลายวัฒนธรรมและนิกาย พร้อมทั้งสรุปผลการดำเนินงานของสภาคริสตจักรสากล ปฏิรูปในรอบ เจ็ด ปี กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ภารกิจและแนวทางการดำเนินงานขององค์กรในรอบ เจ็ด ปีข้างหน้า รวมทั้งเลือกตั้งและแต่งตั้งคณะผู้บริหาร คณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ
สำหรับการเลือกจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่จัดประชุมสมัชชาสภาคริสตจักรสากลปฏิรูปครั้งนี้ เป็นที่ประจักษ์ถึงความประทับใจของชาวต่างประเทศ ต่อความสวยงามของธรรมชาติ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม รวมทั้งความพร้อมและประสิทธิภาพ สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานในด้านต่างๆ ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่สามารถดึงดูดและรองรับผู้คนให้เข้ามาท่องเที่ยว จัดกิจกรรม การประชุมระดับประเทศ ระดับภูมิภาค และระดับสากลได้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับ